ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมทนายถาวรประทุมทอง ช่องถาวร Lawyer นะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีนะครับ เหตุการณ์นี้นะครับเพื่อไม่ให้พาดพิงถึง บุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือไม่ให้เกิดความเสียหายกับหน่วยงานของรัฐที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์อ้างอิงผมจะใช้ ชื่อสมมติหรือว่าตัวย่อแทนนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสิบนาที นายวอได้รับโทรศัพท์จากบุคคลภายนอกที่ตนไม่รู้จัก นะครับ บุคคลภายนอกนั้นอ้างว่าเป็นเจ้าพนักงานของรัฐ นะครับหรือตำรวจ ว่าคุณเป็นบุคคลผู้ต้องสงสัยในคดีค้ายาเสพติดให้โทษ ได้จับตัวแก๊งค้ายาเสพติดให้โทษ ตามหมายของศาล จังหวัดทางภาคตะวันออก โดยเจ้าหน้าที่ที่อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่คนนั้นนะครับ อ้างชื่อสภ.แห่งหนึ่งชื่อสภ.ส นะครับทางภาค ตะวันออกเช่นกัน นะครับ แล้วส่ง รูปภาพการจับกุม ของแก๊งค้ายาหรือว่าแก๊งฟอกเงิน มาพร้อมกับตาโล่และตาของ สำนักงาน ฝ่ายปราบปรามยาเสพติด มาด้วยนะครับทำให้ นายวอ กลัว และก็หลงเชื่อทำอะไรไม่ถูก นายวอได้ปฏิเสธว่าไม่ได้กระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหา แต่เขาก็ยืนยันว่า ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณชื่อ นายวอนามสกุลนี้อยู่บ้านเลขที่นี้ตำบลอำเภอจังหวัดนี้ใช่หรือไม่ นายวอก็ต้องยอมรับเพราะว่าใช่ เพราะก่อนหน้านี้ นะครับ นายวอเองทำบัตรประชาชนของตัวเองหายแต่ไม่ได้ไปลงบันทึกประจำวันไว้ เขาก็เอาบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ย อ่า อ่าเป็นหลักฐานยืนยัน นะครับนายวอก็ตกใจกลัว เขาก็บอกว่า เมื่อคุณตกเป็นผู้ต้องสงสัย ตามที่ แก๊ง ผู้ค้ายาเสพติด ซัดทอดมา คุณก็จะต้องถูกจับ ตามหมายจับของศาล นายวอก็ตกใจกลัวมากนะครับทำอะไรไม่ถูก แล้ว ถ้าคุณไม่ต้องถูกจับก็ขอให้คุณ โอนเงิน มาให้สภ.ดังกล่าวนะครับเพื่อเป็นหลักทรัพย์ประกันตัวที่จะไม่ให้ถูกจับ นะครับ นายวอก็ยังไม่เชื่อ ถ้ามาเชื่อคุณก็ดูรูปภาพ นี้ นะครับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ส่งรูปภาพที่เจ้าพนักงานตำรวจแถลงการจับกุมผู้ต้องหา แถวทางทางภาคตะวันออก ให้มาดูพร้อมทั้งเอาปากกาวงเล็บคนกลางว่าเนี่ยคนนี้เป็นคนซัดทอดถึงคุณ นะครับ นายวอก็ ปฏิเสธไม่ได้ เพราะเขายืนยัน ที่อยู่ถูกต้องชื่อนามสกุลถูกต้องเลขบัตรประจำตัวประชาชนถูกต้อง ว่าอยู่ในแก๊งฉะนั้นคุณก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัย เพื่อไม่ให้ถูกจับกุม ในคดีนี้ ให้คุณโอนเงินมาเป็น หลักทรัพย์ค้ำประกัน นะครับ ก่อนนายวอก็ ตกใจกลัวเขาก็ส่งบอกว่าให้ทำตามวิธีการนี้ทางโทรศัพท์กฎหมายเลขนี้เลขนี้ ตามเขาไปจากโทรศัพท์ ของเขา ซึ่งเขาก็มีเงินอยู่ในบัญชีของธนาคารอ นะครับ เป็นเงินอยู่จำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท เขาก็กดทำตามที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์บอก แป๊บเดียวนะครับเงินในบัญชีของเขาก็ถูกโอนไป ทั้งหมด นะครับ ที่นี้ นะครับ เมื่อสักพักโอนไปแล้วเขาก็โทรกลับมาอีก นะครับ ก็มีเบอร์โทรศัพท์ ปรากฏอยู่ นะครับเขาก็จดไว้ เงินประกันตัวไม่พอ ให้โอนเข้าไปอีก ถ้าไม่โอนก็จะออกหมายจับและส่งตำรวจมาจับ นายวอก็ ตั้งสติได้ก็โทรปรึกษาเพื่อนนะครับ ที่เป็นทนายความคนหนึ่งเขาก็แนะนำว่าฉะนั้น เขาไม่มีเงินสดในบัญชีเพราะเงินสดในบัญชีโอนไปแล้วเดี๋ยวเขาจะไปหยิบยืม เงินจากญาติพี่น้องเขาเป็นเงินสด มาให้เพื่อเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันตัว ก็ขอให้มารับที่ทำงานหรือว่าที่นัดหมายกัน แก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ยอมนะครับก็พยายามคะยั้นคะยอ ให้โอนเป็นเงินสดไปเพราะว่าเขาไม่สะดวกที่จะมารับเงิน ถ้าโอนให้แล้วประมาณ สองสาม วันเมื่อคุณเป็นผู้บริสุทธิ์ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับแก๊งค้ายาหรือว่าแก๊งฟอกเงินเขาก็จะโอนเงินคืนให้ นะครับนี่เป็นวิธีการนะครับ เมื่อ นายวอ ได้ปรึกษากับ ทนายความเสร็จแล้ว เขาก็ไม่ยอมโอน ไม่โอนเขาก็จะมาจับเขาก็บอกว่าให้ถ้าจะจับก็ให้มาจับที่ทำงาน แล้วก็เงียบหายไปอันนี้นะครับถือว่า แก๊งคอลเซ็นเตอร์พยายามคะยั้นคะยอเกื้อ เกลี้ยกล่อม นะครับให้ใจอ่อนถ้าคนนี้มีจิตใจอ่อนแอก็กลัวก็ทำตามก็อาจจะสูญเงินอีกนะครับ เนี่ยเป็นเป็นอุทาหรณ์เลยว่า แก๊งคอลเซ็นเตอร์ นี้ ก็ใช้วิธีการต่างๆนะครับในการหลอกลวงหรือว่าข่มขู่ ผู้ เสียหาย ครับหลังจากโอนเงินเสร็จแล้วนะครับ นายวอ และทนายความคนหนึ่งก็ไปตรวจสอบ เส้นทางการเงิน ปรากฏว่า โอนเงินไปเข้าบัญชี ของธนาคารก มีชื่อบัญชี มีชื่อนามสกุล และเลขที่บัญชีครบถ้วนนะครับ อันนี้นะครับเป็นอุทาหรณ์ก็แนะนำว่า เมื่อเราตรวจสอบเส้นทางการเงิน ชื่อเจ้าของบัญชีและเลขบัญชีถูกต้องก็สามารถที่จะไปแจ้งความร้องทุกข์กับเจ้าพนักงาน ตำรวจให้ดำเนินการหรือเจ้าพนักงานตำรวจปอท นะครับ ทีนี้การแจ้งความปอทนี้นะครับจะไปแจ้งที่ปอทโดยตรงหรือว่าแจ้งผ่าน ทางออนไลน์ก็ได้นะครับ